สวัสดีครับผมทันนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัทเอลิสมอเตอร์นะครับผมสาขาแจ้งวัฒนะนะครับวันนี้ก็จะมา บอกนะครับผมว่าบอกในส่วนของตัวการนำเสนอนะครับการขายในรูปแบบใหม่นะครับให้กับลูกค้านะครับการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นตัวแคมเปญการนำเสนอความสัมพันธ์นะครับการรับฟังปัญหาของลูกค้านะครับการแก้ปัญหานะครับแล้วก็ ข้อเสนอของลูกค้านะครับพร้อมทั้งการนำเสนอแคมเปญแล้วก็โปรโมชั่นปิดการขายกับคุณลูกค้านะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับผมไปเลยครับ นิสสันเอลิสสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้ลูกค้ามาติดต่อเรื่องอะไรครับผม
อยากจะมาดูรถกระบะสี่ประตูสักคันหนึ่งอะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อเซลทันนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับบริษัทเอลิสมอเตอร์สาขาแจ้งวัฒนะนะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่าพี่ผู้ชายชื่อพี่อะไรครับ
ผมชื่อบอยครับ
พี่บอยนะครับผมยังไงเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญนั่งโต๊ะก่อนนะครับผมนะครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
นะครับ อือหือ ครับผมวันนี้พี่บอยมาดูรถใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ดูรุ่นอะไรอยู่ครับพี่
จริงๆแล้ว อยากได้เลยนะใจอยากได้
อืม
กระบะนาวาร่า Black Edition สี่ประตู
กระบะอ๋อโอเคเดี๋ยวผมพาดูเนาะ
ครับ
ว่าเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้พี่บอยมายังไงครับเนี่ยเดินทางมายังไงครับ
ก็พอดีจริงๆแล้วบ้านผมอยู่ไม่ไกลหรอกอยู่ไม่ไกลจากที่นี่
อ๋อ จากที่นี่ใช่ไหม
ผมก็เลยนั่งแท็กซี่มามันจะได้สะดวกหน่อย
อ๋อ อ๋อช่วงนี้ได้ใช่เพราะว่าช่วงนี้ขับรถมาเองไม่ว่าจะเป็นตอนโหช่วงถ้าเป็นช่วงเช้านี่รถติดมากเลยพี่ดีแล้วที่พี่มาช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับ ครับ
ใช่แล้วเป็นไงวันนี้อากาศร้อนไหมครับพี่วันนี้
ก็ ร้อนนิดนึงแต่ผม เป็นคนบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้อยู่แล้วไงเดี๋ยวปกติตอนเย็นฝนก็จะตกผมก็เลยมาดูเวลานี้อีกอย่างก็คือถ้ามาช่วงเย็นรถมันติดด้วยก็เลยเลือกที่จะมาเวลานี้มากกว่า
อ๋อ ครับ ใช่ใช่ อ๋อก็คือใกล้บ้านด้วยก็คือสะดวกมาจะ
อ่าใช่ครับสะดวกกว่าสะดวกกว่า
ใช่แล้ววันนี้มาท่านเดียวเหรอครับวันนี้
มาคนเดียวครับผมใช่ครับ
มาคนเดียวอ๋อ ได้เดี๋ยวมาเหนื่อยๆร้อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาน้ำมาให้ทานนะครับโอเคครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เนี่ยน้ำนะครับพี่บอยครับผมเดี๋ยวดื่มน้ำก่อนได้เลยนะครับ
ครับ
อ่าโอเคนะครับ ผมวันนี้พี่บอยก็มาดูเป็นนาวาร่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วรถที่พี่บอยใช้อยู่ตอนนี้ครับเป็นรุ่นไหนอยู่อะครับพี่
คือจริงๆแล้วรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็นรถกระบะแคปคันหนึ่ง
อ๋อ
ของแบรนด์หนึ่งอะครับแต่ทีเนี้ยที่ผมอยากจะได้รถคันใหม่เนี่ยเพราะว่ารถคันที่ผมใช้อยู่เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วแล้วก็
ครับ
เรื่องการสึกหรอหรือว่าเรื่อง maintenance เนี่ย
อ่า
มันค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงผมก็เลยอยาก่จะดู
ใช
รถรุ่นใหม่ที่มันประหยัดอะไรอย่างเงี้ยครับค่าใช้จ่าย
อ๋อ อ๋อใช่พี่บอยคิดถูกแล้วครับเพราะว่ารถยิ่งเก่าเนี่ยยิ่งมีการมีค่าบำรุงรักษา
ครับ
ค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นการเติมน้ำมันในการดูแลรักษา
ครับ
maintenance ต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงอยู่แล้วถ้าเป็นรถเก่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนี้พี่บอยมาเนี่ยก็คืออยากดูเป็นตัวนาวาร่าตัวใหม่ไว้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ครับถ้าเกิดคือจริงๆแล้วรถเนี่ยถ้าขับใช้เวลา การขับการใช้งานของเขาเนี่ยเขาจะมีอายุการใช้งานอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าขับนานเกินไปอย่างเงี้ยครับนานไปเนี่ยรถทุกอย่างมันก็จะมีการเสื่อมสภาพอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ดีนะครับที่วันนี้พี่บอยมาดูรถตัวใหม่ขับคันใหม่เพราะว่ายิ่งขับคันเก่าไปก็จะมีค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับและยิ่งเสียเวลาด้วยซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเอารถเข้าซ่อมเข้าศูนย์บริการนะครับเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนทั้งตัวอะไหล่ซ่อมมันก็จะแพงมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เสียเวลาในการเรียกได้ว่าเสียเวลาในการทำมาหากินแล้วกัน
ใช่ ครับ ครับ
เนาะใช่
ก็คือแบบนั้นแหละผมต้องการที่อยากจะเปลี่ยนรถสักคันหนึ่ง
ใช่ ใช่ดีแล้วครับ
ครับ
พี่บอยจากที่ผมรับฟังปัญหาของพี่บอยมานะครับไม่ว่าจะเป็นการค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา maintenance ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันนะครับตัวนี้ผมเนี่ยมีตัวแนะนำอยู่แล้วนะครับเป็นตัวนิสสันนาวาร่าตัวใหม่เป็นตัว Minor Change ที่เขาออกมาใหม่
ครับ
ซึ่งตัวใหม่เนี้ยก็คือเป็นรุ่นตัว Black Edition ด้วย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งในรูปแบบสไตล์ของ Black Edition อยู่แล้วนะครับการตกแต่งซุ้มล้อติดสติกเกอร์นะครับล้อดำคือเรียกได้ว่าคงความสวยงามและขับขี่การใช้งานการบำรุงรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกอยู่แล้วแล้วก็การขับขี่สมรรถนะของตัวเจ้านาวาร่าคันนี้ครับด้วยความเป็น
ครับ
แชสซีเหล็กกล้าชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเขาสามารถใช้งานในการบรรทุกขนของได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ของเขาด้วยนะครับเครื่องยนต์
เนี่ยแหละ อันเนี้ ยแหละคือข้อดีเลยที่ผม บางอย่างเนี่ยผมก็ดูในรีวิวมาแล้วแต่ทีเนี้ยผมอยากจะมาเห็นตัวรถจริงๆอ่า
อ่า ครับผมก็วันนี้พี่บอยได้เห็นตัวรถจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นจอสมรรถนะตัวเครื่องยนต์ที่มันมีเครื่องยนต์อยู่ที่ 2.3 twin เทอร์โบคู่
โอ้อย่างนี้ประหยัดน้ำมันไปอีกโอ้
ประหยัดน้ำมันด้วยครับผมเทอร์โบคู่ด้วย
โหเทอร์โบคู่ด้วย
ใช่แล้วก็การดูแลรักษาการ maintenance การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ทุกๆ 20,000 โลหรือว่า 1 ปีนั่นเอง
อืม
นะครับจากเดิมที่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ 10,000 โลนะครับหรือว่า 6 เดือนเขาก็จะยืดอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่า
โหอย่างนี้ save ค่าใช้จ่ายอีกนะเนี่ย
ใช่ทำให้กับพี่บอยเนี่ยสามารถ save ค่าใช้จ่ายไปได้อีกเยอะเลยครับแล้วก็การขับขี่ที่สมรรถนะที่สูงแรงบิดที่เยอะนะครับผมแล้วก็ได้อัตราการสิ้นเปลืองที่ดีนะครับผมก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ
คือเอาอย่างนี้แล้วกันครับจากที่คุณทันเนี่ย อธิบายอย่างละเอียดเลยนะไม่ว่าจะเป็น เรื่องความประหยัดแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายหรือว่า จะเป็น option หรือสมรรถนะตัวรถเนี่ย
ครับผม
ผมเล็งเห็นแล้วว่าโอเคเลยมันตอบโจทย์ผมมากๆแล้วผมต้องการอยากจะเปลี่ยนรถใหม่อยู่แล้วด้วย
ครับ อ๋อครับ
อ่า คืออย่างนี้แล้วกันครับคุณทันคือบ้านผมก็อยู่ไม่ไกลจากที่โชว์รูมนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณทันเนี่ยทำใบเสนอราคามาแล้วกันนะครับถ้าเกิดโอเคเนี่ยผมก็จะจองแล้วก็ออกรถจากทางโชว์รูมเอลิสนี่เลยครับผม
ครับ ได้เลยครับ ได้เลยครับโอเคงั้นเดี๋ยวยังไงทันขออนุญาตนำเสนอเขียนใบเสนอราคาให้นะครับผมโอเคครับ
ได้ครับได้ครับครับผมครับ
ครับและนี่ก็คือการขายนะครับ การแนะนำการขายในรูปแบบใหม่นะครับ ให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์นะครับ การรับฟังปัญหา การแก้ปัญหานะครับ แล้วก็ข้อเสนอของลูกค้านั่นเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็จะนำนะครับนำจุดขายตรงนี้นะครับ เพื่อไปพัฒนาและต่อยอดนะครับ เพิ่ม skill เพิ่มความรู้ให้กับตัวเองนะครับ เพื่อฝึกฝนและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ ผมในการดูแลการบริการให้กับลูกค้าของที่ปรึกษาการขายนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ